ดีจ้ากระผมทูทีครับและนี่ก็คือ Assassin's Creed Chronicle China เนาะ เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ Chronicle นะครับที่ set up อยู่ที่ประเทศจีน แล้วก็เป็นอีกหนึ่ง Assassin's Creed ที่ไม่เหมือนแนวที่เราเคยรู้จักกัน ก็เห็นมันลดราคาขายแพ็ครวมนะครับ ช่วงนี้ไล่ถอยแต่ Assassin มารัวๆฝากเนื้อฝากตัวด้วยเนาะนะครับ มันมันจะหมดเขตแล้วก็เลยรีบซื้อมาลองดูเนาะ หวังจะซื้อตั้งนานแล้วแหละครับ มันจะเป็นสไตล์แบบ เออเขาเรียกว่าเห็นเป็นเป็น ทู ดี Side Scrolling เห็นเป็นด้านข้างนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะฮะ ลุยกันเลยเนาะกับระดับ normal และต้องขอขอบคุณจอยนะครับ จากไนซ่าคุงนะฮะ ตอนนี้ใช้จอยเล่นเนาะ เห็นเขาแนะนำมาว่าใช้จอยจะสะดวกกว่านะครับ ประเทศจีน หนึ่งห้าสองหก ผ่านไป สอง ปีตั้งแต่ชังยอง หัวหน้ากลุ่มคอรัป แห่งอินัช รู้จักกันในชื่อของ The Tiger ได้กำจัดทีมนักฆ่าบราเธอร์ฮูดที่ประเทศจีนไป กลุ่มเหล่าเสือกับเทม อ๋อ กลุ่มไทเกอร์เนี่ยมันคือกลุ่มเทมพลานะครับ แล้วก็ทำงานอยู่ในประเทศจีนอย่างลับๆ จากเงา โดยใช้องค์จักรพรรดิไม่ต่างอะไรไปกว่าหุ่นเชิด ชาวจุนหนึ่งในผู้รอดชีวิตได้กลับมาเพื่อจะฟื้นฟูวังยังมิง กฎระเบียบแห่งวังยังมิงนะฮะ ก็เป็นหัวหน้ากลุ่มใหม่ของเหล่า assassin เราด้วยกัน พวกมันวางแผนจะตามล่า พวกเขานะครับ ก็หมายถึงพวกของชันจุน ชาวจุนนี่แหละ วางแผนจะตามล่าเหล่าไทเกอร์ที่เหลืออยู่ แล้วก็ปลดปล่อยประเทศจีนออกจากการควบคุมของเทมพลา พวกเขากลับมายังบ้านเกิดบ้านเก่าแก่ของพวกเขา อ่า มาจิชังกรอตโต เมื่อเหล่านักฆ่าเนี่ยตั้งปราการรกรากได้แล้วเนี่ย ถึงเวลาแล้วนะครับที่ อ๋อ ครั้งหนึ่งอะตอนแรกอะครับ มันเคยเป็นที่อยู่ของ assassin แต่ตอนเนี้ยมันกลายเป็นคุกของเทมพลาไปแล้ว โดยมีไอ้เกาแฟงเนี่ยเป็นคนดูแล การจะเข้าใกล้เป้าหมาย ชาวจุนจะต้อง อ่า เอาตัวเองอะครับ ไปตีเนียนให้โดนจับ เธอก็เอาวัตถุโบราณของผู้ที่มาก่อนถือไปด้วย ซึ่งส่งมอบโดย เอซิโอ อดิตอเร่นะครับ บรรพบุรุษของเธอนะ รู้ไว้ว่าเทมพลาเนี่ยต้องการคำตอบเรื่องของวัตถุโบราณพวกนี้ และกะจะจับกักขังพวกเธอไว้ กับขังตัวชาวจุนไว้นะครับ จนกว่าจะได้คำตอบ จนกว่าจะได้ของชิ้นนั้นนั่นเอง เออ การ
The box is empty,
กล่องมัน ไม่มีอะไร
or should I say,
หรือให้ข้าบอกว่า
incomplete.
มันไม่เสร็จดี
Where is the rest of it?
ส่วนที่เหลือหายไปไหนหมด สอบปากคำอยู่เลย
We know who you are.
เรารู้เจ้าเป็น ใคร
We know who you were.
เรารู้เจ้าเคยเป็นอะไร
You've come far for someone who was merely once a concubine.
เจ้ามาไกลเพื่อ ใครบางคน ที่ครั้งหนึ่งเคยเรียกว่าคอนคิวไบ
I will ask you again, assassin.
ข้าจะขอถามเจ้าอีกครั้งนักฆ่า
What is this box?
กล่องนี้คืออะไร
Where did it come from, and what is its purpose?
มันมาจากไหน และเป้าหมายมันคืออะไร
Why continue to resist us?
ทำไมถึง ทำหน้าซื่อใส่เรา
Look around you. No one is coming.
ดูรอบๆ เจ้าสิไม่มีใครมา
We wiped out your order.
ช่วยหรอก เรากำจัดออเดอร์ของพวกเจ้า หมดแล้ว
There is no escape from here.
จากตรงนี้ไร้ซึ่งทาง หนี
Why would I want to escape?
ทำไมข้าต้องการหนีด้วย
I am exactly where I want to be.
ข้าอยู่ที่ข้าอยากจะอยู่อยู่แล้ว
Such arrogance!
ช่างเกรี้ยวกราด
Ma Yongcheng will make you talk.
ยองเชงของข้าจะให้เจ้าพูดเอง
Let him try.
ก็ให้มันมาลอง
No wonder your kind fell so far.
ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเผ่าพันธุ์เจ้าทำไมถึงพ่ายกันขนาดนี้
My kind isn't done yet.
เผ่าพันธุ์ข้ายังไม่จบลงหรอก ได้เวลาหนี หนึ่งห้าสองหกมาจิชังกอโตะ หลังจากที่เอาตัวเองมาโดนจับเพื่อที่จะเข้าใกล้ ไอ้ชังยาวไทเกอร์เกาเฟงชาวจุนต้องหนีออกจากกรงเอาอุปกรณ์ของเธอคืนเมื่อเธอได้อาวุธกับเครื่องมือของเธอคืนแล้วค่อยไปตามล่าเกาเฟง อัปเกรด Increase Health Secondary เพิ่มเลือดเดี๋ยวนะช่วยสบายมีภารกิจเสริมด้วยนะครับไปช่วยเหลือทีม ข่าวกรองว่าทีมคนส่งสารของ assassin เนาะชื่อว่าของรีเวย
Time to get out of this cage.
ถึงเวลาออกจากกรง ดูวิธีการออกนะฮะ อันนี้ผมไม่ได้กดนะ เรียบร้อย <laughs> ทำไมกรงมันเปราะบางซะขนาดนี้ ไปฮะ ช่วยเหลือได้มีหลักกับเสริมปุ่มวิ่งอะ โอเค อาร์ ที ปุ่มวิ่ง A เพื่อเมาส์กำแพงนะฮะ แล้วก็ อ่าเขาบอกให้กด left stick เพื่อเดินขึ้นไปเรื่อยๆอ๋อเข้าใจ ไปครับ left top เพื่อนั่ง left top อ๋อนี่นั่งโอเค ดีใช้จอยไม่ค่อยได้ใช้จอยบ่อยครับเดี๋ยวมันจะลืมวิธีใช้จอยไป เลยเอามาใช้หน่อย ปกติเล่นแต่เมาส์คีย์บอร์ด เฮ้ย
嗯，是谁？
นั่นใคร หากเจ้าเข้าไป
站在那里别动！拜托不要，
อยู่ตรงนั้นนะ ได้โปรดอย่า
等等，我
ถ้าสีเหลืองคือ alert สีแดงคือ มันจะพุ่งเข้ามาฆ่านะครับเขาเห็นตัวเกมมันสอนเรื่องระบบ alert
我等等会把狗放出来咬人。
เดี๋ยวข้าค่อยให้หมามากินศพมันทีหลัง โอเคโหดจัดเลยนะพวกแกเนี่ย ฮึบ อันนี้หมุน โอเคกดค้างนะครับ ไป เปลี่ยนตำแหน่งได้ อ่ามีมิติดีนะฮะเฮ้ยหมาเห่าวะ อะไรข้างล่างนั่นน่ะ
谁在那里？
แย่ละนั่นใคร ฮึบรีบไปรีบไปไอหมาบ้าโอ้โหเกือบนะฮะ กดค้างโดดได้ไกลขึ้น ฮึบโอ้ยลื่นไหลลื่นไหล ฮึบแต่ว่ามันจะมีความฝืดของตัวละครอยู่นะครับ จังหวะที่ตัวละครหันหน้ามันจะช้าๆหน่อยจะหน่วงๆ ฉันต้องกะจังหวะให้ดีนะครับ แต่เดี๋ยวผมคงชินแหละมันไม่ได้กดปุ๊บหันปั๊บเหมือนหลายๆเกมอ่ะมันจะมีความหน่วงในการหัน ของตัวละครอยู่นะครับ โอเค ฮึบ อ่าเริ่มเล่นเป็นละ แต่ก็ยังไม่ค่อยชิน กด เอ โดดไปอีกฟาก ฮึบ อ่า แบบนี้ แล้วก็ฮึบ อ่ะ โอเคเธอลื่นไหลมาก เล็บสติ๊ก เดี๋ยวนะผมขอไปดูฝั่งซ้ายนี่แป๊บนึงผมมีอะไร มันคือ อะไรไม่รู้ ฮึบ ไม่มีอะไรบอก ระวังครับ เข้าที่หลบภัยนะครับกดค้างไว้โอ้โหซ่อนตัวได้ ไป <laughs> ไปแล้ว วิธีการเล่นแต่ละแบบจะได้ของรางวัลขึ้นอยู่กับ play style ของคุณนะครับ ไม่โดนยามมองเห็นจะทำให้ได้คะแนนเยอะกว่าการต่อสู้ โอเคเน้น stealth นะ ไม่ฆ่าใครหลบเลี่ยงสายตาจะทำให้ได้ Shadow Go Style นั่นหมายถึงของรางวัลที่มากกว่านี่ โอเคครับต้องเนียนเข้าไว้ ตอนเข้าใกล้ยามมากเกินไประวังพวกมันอาจจะรู้แล้วก็หันมา เข้าใจฮะ สัญลักษณ์ตรงนั้นจะบอกว่าศัตรูมองเห็นอะไร ใช้ลูกกลิ้งขยับได้โอเค ไปฮะ เล่นไม่ยากเดี๋ยวเดี๋ยวหลังๆมันต้องมีอะไรที่แบบ หนักหนากว่านี้นะ ฮึบ ไป ยามนั้น จะมองเป็นรูปโคน อยู่ห่างจากระยะสายตา เพื่อไม่ให้พวกเขาตื่นกลัวไม่ให้พวกเขาแบบ alert นะครับ รู้ตัวนะ โอเค ใช้เสียงกระซิบนะครับเบี่ยงเบนความสนใจยามได้ แอล บี แล้วก็ลูกกลิ้งไปทางขวาเพื่อใช้ว่าจะกระซิบไปทางไหน แอล บี ค้างไว้แล้ว กด อาร์ บี เพื่อ whistle เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อย่างนี้ใช่ไหมเลื่อนขวา แล้ว อาร์ บี
什么？
โอ้โห จะว่าใช้ยากไหมก็แอบงงเหมือนกันนะอย่างนี้แล้วก็กระซิบแล้วก็ อาร์ บี โอเค แอล บี ก่อนแล้ว อาร์ บี เออ ไป วิ่งเลย
我好像听到什么声音。
ข้าอาจจะละเมอไปเองหูฝาดหูฝาด X หรือว่า Y Assassination เช็ดฟักมีเล่นเบรกที่เท้าด้วยนะครับ หวังว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นต้องซ่อนศพไหม เก็บศพได้เยี่ยม ไปสิ เออ เอามันไปซ่อนไว้ในที่ปิด ฮึบ ไอ้ตัวเองเข้าไปด้วย แบบนั้นครับผม กด R ค้าง อันนี้เพิ่มเพิ่มระยะการมองเห็นแล้วก็สแกนไปในตัว เดี๋ยวนะ เราจะขยายเสียงกระซิบครับ โอเค แล้วก็เรียกให้มันมาตรงกลาง ทั้งสองฝั่ง แล้ววิ่ง แล้วม็อบ เออ งงปุ่มนิดนึง เดี๋ยวก็ชิน ผ่านครับ เอาแล้ว ภารกิจเสริมอ่ะ
Good to have you back, my friend.
ดีใจที่ได้เจอเธอเพื่อนข้า อาวุธนะฮะ ได้คืนละ ต่อไปตามหาดาบครับ เวรกรรม stealth kill แม่นไปเลย ง่ายดี ดึงลงมา เป็นเหมือนตะขอที่ติดปลายดาบอะครับ เป็นคล้ายๆเชือกปลายดาบ โซ่ปลายดาบอะไรเงี้ย ไม่รู้จะเรียกยังไงนะอาวุธที่เขาใช้เมื่อกี้ อ่า เรากดไปข้างบนแล้วครับผม left stick เดี๋ยว ผมกดแล้ว มันไม่ใช้อ่ะ ปกติมันใช้นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ Pick up corpse เก็บศพ เอ้า งงเลย มันไม่ มันไม่เปิดหีบอะครับ อ่ะเธอเก็บศพทำงานนะ แต่หีบข้างหน้าเขาไม่ อ๋อ ไม่ใช่ครับ เขาให้เลย อันนี้ศพเฉยๆ ก็น่ะ มันเก็บได้ไม่ใช่เหรอ งง นั่งก่อนมั้ง ก็ไม่เกี่ยวนะครับ เนี่ยผมกด left stick ละ ดันขึ้นไปละ มันไม่หยิบนะครับ งงเลย อ่ะ ช่างมันเถอะ assassin เป้าหมาย จะไม่นับเป็น style grade โอเค เข้าใจ ไป ไอเรื่องแต้มเนี่ยไว้ที่หลังเลยนะครับ จาก hiding place กด X หรือ Y ได้ แบบนี้ แล้วลากมันเข้าไป เออ เข้าใจ เข้าใจ ไปครับ ข้างล่างสอง Eagle Vision กดที่ right stick นะฮะ ลูกกลิ้งขวา สแกนดู ฮึบ ไป ฮึบ ยายายา มานี่ เฮ้ย มันเห็นพอดี เวรแล้ว ย่า โอ้ ตายเลยเหรอ ไอ้ผ้าหันมาพอดีนะฮะ ผมช้าไป หรือไม่เราก็ใจร้อนไปนั่นแหละ ไม่ช้าไปก็ใจร้อนไป มีสองอย่าง
这趟巡逻真是平静，
โอเค มานี่
希望能一直都这样平静。
เคลียร์ เอาใหม่ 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 ฮึบ โอ้ย เริ่มตรงนี้เลยเหรอ มาครับ ค่อยๆเดินไป ค่อยๆเดินไป แล้วแวบ แล้ว รีบเลย
有入侵者，
ไม่ทันจริงด้วย
在这里，
มันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
这里，
อยู่นี่
哈！
真是让人失望啊，刺客。
<laughs> เหมือนเกมเขาเน้น stealth เนาะ ตัวละครเราสู้อะไรไม่เป็นเลยอะแบบ ถ้าท่วงท่ามันช้ามากนะครับ มันไม่ได้เหมือน Assassin ที่เราเคยเล่นทั่วไป โอเค มันน่าจะมีแบบ feeling double kill เงี้ย กระโดดโดนสองตัว แบบที่เราเคยใช้ จะให้รอก็ได้ครับ อันนี้คือผมไล่รอไง ผมมันเก็บได้ก็จะเก็บนะ ไม่ได้สนใจแต้มอยู่แล้ว สนใจความ feeling ความมัน แวบ ไปเด้อ แวว แต่อันนี้ตรงเนี้ยครับ เหมือนเขาจงใจแบบ มันจำเป็นที่จะต้องปล่อยมันไปนะ ใช้ Firecracker นะครับ ประทัด stun ยามได้ กดเลือก Firecracker เล็ง แอล บี อาร์ อ๋อ เลือกเป้า เลือกตำแหน่งในการโยน แล้ว อาร์ บี เพื่อโยน <laughs> stun แล้วรีบไป <laughs> มึนเลยนะอุ้ยเกือบเมื่อกี้ yes มันหายไปไหนแล้วนะ อืม
随时保持警戒。
แกมีสติไว้
而你们也要信守承诺，好好保护我的安全。
ส่วนเจ้า เจ้าควรจะระวังหลังให้ข้าไม่ใช่เหรอ
我会罩你，你也别忘了罩我。
ข้าจะระวังให้ไงแต่เจ้าก็ต้องระวังข้าด้วย วัด มาเกี่ยงกันไปกันมา เราควรจะสตันทั้งสองคนเลยไหม
随时保持警戒。
มันพูดวนอะ
而你们也要信守承诺，好好保护我的安全。
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็เห็นแล้วหมดสิเพื่อน
我会罩你，
จะบอกมันไม่เห็น
你也别忘了罩我。
stun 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 สองตัว ฮึบ ไปไปไป ฮึบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไปไม่ได้ แย่แล้ว มันติดนะครับ
注意！
เฮ้ย alert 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 เออไม่ตายเว้ย ไม่ตาย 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 ลงรัวๆเออตกที่สูงตายแทน
随时保持警戒。
แล้วอย่างนี้จะผ่านยังไงเนี่ย เมื่อยามคุยกัน
而你们也要信守承诺，
พวกมันจะไม่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นด้านหลัง
好好保护我的安全。
อ๋อ คือเราไปเลยว่างั้น
我会罩你，你也别忘了罩我。
ตอนที่ยามคุยกันนี่คือเขาจะไม่เห็นนะครับ อ๋อ เกมมันเขียนบอกเมื่อกี้ ผมไม่ได้อ่าน โอเค ไป ถูกทางปะ เราต้องไป
而你们也要信守承诺。
เดี๋ยวนะ เหมือนมันไปได้ แต่มันก็ไปไม่ได้อะ โอเค ไม่ได้ก็ไม่ได้ ผมจะกระโดด เออ เราค่อยๆ drop ไม่รู้เรื่อง คือคุยกันชนิดที่มองไม่เห็นคนที่อยู่ข้างหลังเลยเหรอ
随时保持警戒。而你们也要。
<laughs> ดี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  โอเค โอเค เข้าใจครับ งั้นคราวหน้าถ้ามันคุยกันเนี่ยเราไม่ต้องห่วงอะไรนะ เพิ่งรู้ เพิ่งรู้ เฮ้ย ใจเย็นสาย ผมหลบหลังกล่องมันจะเห็นไหม โอเค ไป ให้ไวแล้ว แวบ รอครับ รอครับ โมเมนต์แบบนี้อีกแล้ว ไปครับ วิ่ง มอบ เร็ว yes กด R ค้าง L ค้าง เก็บกระสุน เจ๋ง เฮ้ย หลังมา หลังมา สามตัว โอ้โห นู่นครับดาบเรา ตอนนี้เหมือนเรามีแค่ Hidden Blade แล้วเนาะ
A little distraction could help me here.
เบี่ยงเบนความสนใจนิดหน่อยก็ช่วยข้าได้แล้ว หืม ประทัดเหรอ แป๊บนึงนะ ถ้าผมฆ่าตัวนั้น ผมจะเอาศพไปไว้ไหน ด้านหลังก็ไม่มี ถ้าจะเบี่ยงเบนก็ต้องกระซิบ งั้นผมกระซิบให้มัน ให้มันโดนสัก คนเดียวพอ รอมันเดินไป กระซิบให้มันมาตรงนี้ครับ ให้เขาเดินเข้ามาให้ตัวนั้นมันหันหลัง ระหว่างที่อีกสองตัวหันหน้าไปทางนู้น แล้วเราก็แวบไปที่สีดำ อ่า ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวรอก่อน รอให้มันหันไปก่อน
什么？
โอเค
滚！
เฮ้ย เห็นเฉย What the fuck มันไม่เดินมาวะ ทางนี้เลย เห็นเฉย งั้นก็ประทัด stun stun ทีเดียวสามตัวได้ไหม
下次我们一定会杀了你！
คราวหน้า เราจะฆ่ามันแน่ stun ทีเดียวสามตัวได้ไหม แต่มันก็เสี่ยงอะหรือไม่เราก็ death from above ไปเลยนะ
注意！
อะไร ไม่ได้ครับ เพราะว่าไม่มือ <coughs> มันกดไม่ได้อะมัน death from above ไม่ได้อะถ้าจะเบี่ยงเบนจริงๆ ผมว่าผมอยู่ตรงนี้แล้วให้มันเดินเข้ามาไม่ได้เหรอ แบบเนี้ย ลองดูนะฮะ ผมจะให้เขาเดินเข้ามานะ
怎么回事？
อ่า นั่นแหละ
注意，
ไอ้บ้าไอ้ผมจะชนมันพอดี
这里！怎么回事？
อ่ะ ลองดู ระหว่างนี้เราค่อยๆลง แล้วรีบไป แล้วเข้าไปหลบ เร็ว เออ โอ้โห สุดยอด เร็วๆ
不会这么倒霉吧？
คราวนี้ไม่มีฮะ วิ่ง โอเค yes ได้แล้วครับ
My revenge can begin now.
ถึงเวลาล้างแค้นของข้าแล้ว
Time to test your sword.
ถึงเวลาทดสอบ skill ดาบ
Prepare to defend yourself.
เตรียมปลดปัดป้องตัวเอง ปกป้อง skill defense to what left block attack โอเค เข้าใจ เข้าใจ เฮ้ย
To look for signs your opponent is about to strike.
จำไว้ที่ว่ามองสัญลักษณ์ตอนที่ศัตรูโจมตี มันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นหัวศัตรูนะฮะ
Yes, that's it.
แบบนั้นแหละ
This time when you block, perform a roll.
คราว นี้เมื่อเจ้าบล็อกลองม้วนตัวดู ในขณะที่บล็อกกด A อ๋อ เอาใหม่ ฮึบ ม้วนเข้าไปข้างหลังนะฮะ สวย อุ๊ยใจเย็น อ๋อ มันปัดข้างหลังได้ด้วย เออ อย่างเท่ เออ แอนิเมชันตัวละครเท่ดิ
Perfect. This tactic is also good to escape from combat.
Perfect กลยุทธ์นี้ ใช้ได้ดีในการหนีจากศัตรู ว่ามา
Attack this enemy.
โจมตี ศัตรูตัวนี้
Show me how you strike with your sword.
แสดงให้มันเห็นว่าเจ้าใช้ดาบเป็นแค่ไหน อันนี้ฟันธรรมดานะครับ X อ่า เอาหนึ่ง combo ไปเลยอะ
Good.
เย่ดี
Standard attacks are quick, but they deal little damage.
การตีพื้น ฐานนั้นรวดเร็วแต่ทำ damage ได้น้อยนิด
Strike the enemy harder than that.
เล่นมันแบบไม้หนักสิ ย่อ อันนี้ช้า แต่เจ็บหนัก
Excellent. Heavy attacks deal more damage.
เยี่ยม Heavy Attack ทำ damage ได้เยอะกว่า
See? The enemy is now weakened.
เห็นไหม ศัตรูตอนนี้ อ่อนแอแล้ว
Finish him.
Finish him Take down แบบเท่ๆ
Good. Keep going.
ดี ทำต่อไป เรียบร้อย หลัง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  เยอะอุ๊ย ไม่ไม่ค่อยชิน โอเค แล้วเข้าข้างหลัง มาเข้ามา อุ๊ย เอ้ามันไม่กันนะเอ้าวัด เอ้าไม่กันนะ อ๋อโอเค กดรอไม่ได้นะ กดรัวๆไม่ได้ครับ ต้องตรงจังหวะด้วย โอเค ช่วยหน่อย เอื้อ โอ้ยต้องต้องกันก่อนอย่างเดียวโอเคจะม้วนตัวทันทีไม่ได้ ถ้าไม่เดินถอยนะถ้าไม่เดินถอยก็กันถ้าเดินถอยเอาก็ได้ อ่าผมจะลองถอยใหม่นะฮะอันนี้อันนี้คิดเองนะ เดี๋ยวไม่ไหวละ <laughs> take down ดีกว่า
Well done, Shao Jun.
เยี่ยมมากชาวจุน
Your training is complete for now.
บทฝึกของเจ้าเสร็จสิ้นแล้ว มันจะมีแบบ ล่อให้มันฟันแล้วถอยออกมานิดนึงอ่ะอ่าไม่ต้องกันก็ได้ อันนั้นแต่อันนั้นจะใช้จังหวะมากกว่าเนาะแต่แล้วแต่ความถนัดของคนนะฮะ ตอนวิ่งนะครับสไลด์ได้เมื่อกี้ผมก็สไลด์เหมือนกัน ฮึบเอ้ากดผิดปุ่มนี่มันงงปุ่มจอย เริ่ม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 สับสนจอยแล้วไม่ได้เล่นจอยนานนะ ไป แล้วลืมวิ่งไง แย่เลยครับ ต้องวิ่งด้วยต้องวิ่งด้วย โอเค ฮึบ อืม นี่แหละครับของจริงแล้วฮะ ข้าบอกเจ้าแล้ว ข้าไม่รู้จัก assassin ไหนทั้งนั้นอ่ะ เสร็จสิ้นภารกิจเสริมเพื่อเพิ่มคะแนนของเลเวลของตัวด่าน ถ้าทำได้ก็ทำเนาะถ้าทำไม่ไหวหรือว่ามันยากเกินก็ อาจจะมีข้ามบ้างนะครับดักคอไว้ก่อน <laughs> อึ๊บ โอเค ไต่กรงศัตรู ไต่กรงนักโทษคนอื่นนะครับบางคนนี่แห้งตายคากรงเลยเห็นไหมกลายเป็นซากนะครับ ไป ก่อนจะไปเราไปช่วยเพื่อนก่อนไหม โอเค ช่วยเหลือเพื่อนผ่านละ ต่อไปก็กำจัดยามข้าง บน
Stay here.
อยู่นี่
I'll get the key and get you out of there.
ข้าจะไปเอา กุญแจและพาเจ้าออกมา เราควรจะกลับขึ้นข้างบนไหมหรือว่าไปทางไปทางซ้ายดีกว่า เดินเนียนๆเดินเนียนๆค่อยๆขยับเข้าไป แล้วเสร็จ ไอ้แต้มเมื่อกี้น่าจะเป็นคะแนนเฉยๆนะฮะ อะไรนี่ อ๋อสามารถหลบตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ปีนขึ้นไปไง เข้าใจ เราเติมเสบียงประทัดได้นะ แต่ผมแทบไม่ได้ใช้เลย นี่ไงครับ Death from Above อะแต่รอศัตรูรอเพื่อนมาหันหลังก่อน เห็นรูปกระโหลกใช่ไหมฮะ เสร็จ สุดจัดในเวลาเก็บศพเพื่อน เก็บศพเร็ว เก็บเก็บ ไม่ใช่แย่ละแย่ละแย่ละ <laughs> แย่มันหันมา งงปุ่ม เดี๋ยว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  ไว้ตรงนั้นแล้วกันนะเพื่อนนะ มาหันมา โอเค หันหลังแล้ว เอาไปซ่อนซะหน่อยนะ ตามนั้น ตาข้า วิ่งเข้าไปเสียบ อืมเท้านะครับ หยิบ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  โยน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  โอเค ใจเย็นๆ มันไม่สงสัยเลยเหรอว่าเพื่อนมันหายไป ไอ้ข้างล่างก็ร้องอย่างเดียวเลย อย่างนี้ก็มีแหมอ่าหันละหันละ มันนี่ เสียบเออ เรียบร้อย เก็บให้เนียนได้กุญแจแล้วด้วยนะครับ ไปกลับไปหาของรีเวย ฮึบ เอ้า อ๋ออ๋อไม่ตายเหรอก็ก็โดดแบบ อ่าแบบนี้ก็ได้ แล้วก็อ๋อต้องสไลด์มาให้มาที่ข้างหน้าก่อนนะครับผมก็งงนะอ่าพอเป็นอย่างนี้แล้วค่อยโดดลงไป มันอยู่คนละแถวไงอ่าแล้วค่อยโดดตรงนี้ เออเออเออมันเล่นกับ มิติ
Here is the key. Escape while you can.
นี่กุญแจ หนีได้ก็หนี พระเจ้าคุ้มครอง assassin โอเค ได้แล้วครับผ่านละ ไป เฮ้ย boss fight เปล่าวะ สภาพนี้ assassin เป้าหมายนี่เอง
Your men did not capture me, Gao Feng.
คนอย่างพวกเจ้าจับข้าไม่ได้หรอก
I allowed myself to be caught.
ข้ายอมให้ตัวเองโดนจับต่างหาก
I was exactly where I wanted to be.
มันเป็นไปตามที่ข้าต้องการ
Close enough to kill you.
เข้าใกล้พอที่จะฆ่าเจ้าไง อืม
Where is the box you took from me?
กล่องที่เจ้าเอาจากข้าไป อยู่ที่ไหน
Far from your reach by now,
ไกลกว่าที่เจ้าจะเอื้อมถึง
assassin.
assassin
One of your tiger brothers must have it.
หนึ่งในพี่ น้องไทเกอร์ของเจ้าต้องมีมัน
No matter.
ไม่สำคัญหรอก
I will find which one
เดี๋ยวข้าก็ เจอแล้ว
and retrieve it from his still warm.
และข้าก็เอามัน มา จากศพที่ยังอุ่นๆอยู่ของมัน
Do you even know what the box is?
เจ้ารู้บ้างไหมว่ากล่องนั่นคืออะไร
I know it belongs to the Brotherhood.
ข้ารู้ว่ามันเป็นของ Brotherhood
How naive.
ไร้เดียงสาเสีย จริง
Thinking you can retrieve the
การคิดว่าตัวเองสามารถเอากล่องมาได้
Thinking that killing me
การคิดว่า การกำจัดข้า
will achieve anything.
จะทำให้สำเร็จทุกสิ่งแบบนั้นน่ะ
Killing just one of you will not give me the vengeance I seek.
ฆ่าพวกเจ้า หนึ่งตัว ยังไม่หมดกับการล้าง แค้นของข้าหรอก
You are the first of the tigers to fall,
เจ้าคือกลุ่มแรก
but you will not be the last.
ตัวแรก ของกลุ่มไทเกอร์ และแน่นอนเจ้ายังไม่ใช่คนสุดท้ายนะฮะ โอ้โห ปล่อยมานับแต้มไป ไม่เกี่ยวกับผมนะครับ ผ่านครับผม อัปเกรดได้เป็นบวก max เลือดนะฮะ อ่า max เลือดเพิ่ม ต่อไปจะเป็นการ High Dash ได้ฮะปลดล็อก skill ใหม่นะครับ ตอนที่ซ่อนอยู่นะ สามารถกด A slide dash ตามจุดซ่อนต่างๆได้นะครับ จุดสีดำ แล้วก็มี อ้าว อาวุธใหม่ครับผม เป็นมีดปานะฮะ เลือกปุ่มได้เนาะ เลือกอาวุธกด L B R B เหมือนเดิม ใช้เหมือนกับประทัดนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้ถึงตาย Noise Dart อันนี้เป็นลูกดอกส่งเสียงนะครับ เอาไว้ล่อศัตรูไปยังตำแหน่งที่เราไม่อยากจะให้หันมาที่เรานั่นเอง ของเล่นใหม่เยอะมากครับผม
This was once a safe place for us assassins.
นี่เป็นที่ที่ปลอดภัย กับเหล่า assassin ในครั้งหนึ่ง
Sung Yong's tigers saw to the end of that.
พวกชังยองไทเกอร์ มองหาวิธี จบมัน
Their forces surprised and overwhelmed us,
กองกำลังของ มันจู่โจมระบาดไม่ทันตั้ง ตัว
all but wiping out the Brotherhood.
กำจัดเหล่า Brotherhood ทั้งหมด
Gao Feng's death will send a message to the Templars.
การตายของกาแฟ ง จะส่งสารไปยังเหล่าเทมพลา
The assassins have returned.
ว่า assassin กลับมาแล้ว การกลับมา หนึ่งห้าสองหก มาจิชังกอโทร การตายของเกอร์ฟัง ชาวจุนจะต้องหนีออกมาผ่านทางถ้ำและผา ซึ่งเป็นวงกว้างเป็นขนาดใหญ่นะฮะแน่นอนนะครับ เป็นผาแล้วก็ถ้ำที่อยู่ข้างบ้านเธอ ก่อนที่พวกเทมพลาจะมารู้ทันว่าหัวหน้าของพวกมันนั้นตายแล้ว อัปเกรด Eagle Vision นะครับ ต้อง หกร้อยห้าสิบ แต้ม แล้วก็ถ้าอยากได้เพิ่มจำนวนความจุของตัวมีดปลาเนี่ย ต้องทำได้ สองร้อย สองพันสองร้อยสี่สิบ แต้มนั่นเอง นี่คือผลของแต้มนะครับ ถ้าเราแต้มถึงเนี่ยเราถึงจะปลดล็อกที่เกมมันบอกนั่นเองเนาะ ภารกิจเสริมก็คือเอาคัมภีร์ assassin มาให้ได้ โอเคครับท่านผู้ชมครับ เราเอาแค่คลิปและด่านแล้วกันเนาะผมเอามาลองเชิงเฉยๆว่าคนดูส่วนใหญ่เนี่ยชอบเกมแนวนี้ในช่องผมไหมผมไม่ค่อยชอบเล่น ผมไม่ค่อยได้เล่นเกมแนวนี้ในช่องสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เอฟ พี เอส ที พี เอส เกมภาษาซะส่วนใหญ่ แต่เกมแนวนี้ก็เนี่ยครับประมาณเนี้ยเล่นเส้นตรงแต่เป็นแนวด้านข้างเงี้ยไม่รู้ว่าคนดูจะโอเคไหมเอามาเรียกน้ำย่อยแล้วกันอ่ะเดี๋ยวยังไงลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับกดไลค์กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นตัวบ่งบอกให้ผมรู้หน่อยนะว่าโอเคกับเกมนี้ไหมเนาะขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วกันนะครับเดี๋ยวยังไงมาลุยกันต่อคลิปหน้าคลิปนี้ขออนุญาตหนีไปพักเสียงก่อนสวัสดีครับ